ขอเชิญหมู่ลูกเสือโรงเรียนบ้านนาม่องนาเมืองออกมาแสดง
เชิญครับเชิญ
มาพบคุณครูที่
มาใหม่นะครับมาใหม่
กองอำนวยการเวลานี้ด้วยนะคะ
หมู่ผสมโรงเรียนบ้านนาม่องนาเมือง ทั้งหมดแถวตรง วันทยาหัด หมู่ผสมโรงเรียนบ้านนาม่องนาเมืองพร้อมแสดงแล้วค่ะ ลดมือลง อีแม่มื้ออื่นข่อยสิไปกรุงเทพแม่ว่าจังใด แม่ก็บ่ฮู้คือกันว่าจังไดล่ะพ่อมึง มีงานหยังให้เฮ็ดก็เฮ็ดงานอันนั้นล่ะอีพ่อ ถ้ามันบ่มีให้เฮ็ดล่ะ ก็ไปขายโตเป็นโคโยตี้ซั้นแหล้ว เว้าเล่นโอ้ยอีพ่อเอ้ยไปเฮ็ดงานอยู่ออฟฟิศ นั่นเด้รถมาแล้วไปก่อนเด้ออีพ่อแม่สวัสดีบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ แม่ จะไปไหนล่ะปะ ฉันก็สิไปซอยข้างหน้านี่จ้ะ โหล ฉันมาสมัครงานจ้ะ
ครับ จินนี่มีคนสมัครงาน บอสอยู่ไหมครับ
ซินดี้บอสอยู่ห้องหรือเปล่ามีคนมาขอพบ อยู่แป๊บหนึ่งนะ บอสคะมีคนมาขอพบค่ะ
จ้าเดี๋ยวฉันออกไป
เธอมาพบใครเหรอจ๊ะ
ฉันมาสมัครงานจ้าพอจะมีงานเหลือไหมจ๊ะ
มีจ้ะแต่ไม่รู้ว่าเธอจะทำได้ไหม
ทำได้สิจ๊ะทำได้แต่ว่างานอะไรเหรอจ๊ะ
งานแม่บ้านจ้ะแต่ว่าเธอชื่ออะไรนะจ๊ะ
ชื่อแหลมจ้ะ งานแม่บ้านต้องทำอะไรบ้างเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวจะให้เชอรี่มาบอกงานตามฉันมาสิจ๊ะ วันนี้เธอต้องไปถึงห้องน้ำ
แหลมทำความสะอาดห้องรับแขกแม่ก็โทรมา ติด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  ฮัลโหลแม่เฮ็ดงานสบายสบาย เจ้านายใจดีใจดี แต่งโตงามแม่ แต่งโตงามงาม เงินเดือนดีดี เดือนละ50,000พุ่นได้แม่ จ้า แค่นี้ละแม่ อย่าบอกแม่นะว่าเป็นแม่บ้านเงินเดือน500
จ้ะ
วันต่อมาเอิญไปหาหญิง
หญิงเฮาก็คบกันมาโดนแล้วเฮาสิให้พ่อเฮามาขอโต
ตอนนี้แม่เฮาบ่อยู่แม่เฮาไปต่างประเทศ แม่เฮาบอกว่าคันโตมาขอเฮาให้โตขอ900,000แหวนวงหนึ่ง ทองหนัก5 บาท 4 เซน
เฮาสิมีเงินหลายปานนั้นบ่หญิง
แม่มาจากต่างประเทศ
เดือนหน้าลูกต้องแต่งงานกับพี่แอ๊กนะลูก
จ้าแม่ หญิงเอาการ์ดแต่งงานไปให้เอิญ เอิญอาทิตย์หน้างานแต่งเฮาโตอย่าลืมไปเด้อเฮาไปกันบ่ได้ดอก เอิญไปปรึกษาเพื่อน
น็อตเฮาไปขอหญิง แต่เฮาบ่มีเงินพอ เขาต้องการเงินหลายโพด เฮามันจน แม่หญิงเขาบอกให้เฮาคบกันกับหญิง แม่หญิงเขาหาคู่หมั้นไว้ให้หญิงแล้ว มันชื่อแอก
วันแต่งงาน
ขอให้เธอสมหวังกับชีวิตคู่นะ อย่าปล่อยปละละเลยเขา รับปากกับฉันนะ
และสี่สารรับ เอิญกลับบ้านรถคว่ำ ฮัลโหลกู้ภัยคะ มีคนได้รับอุบัติเหตุรถคว่ำที่หมู่บ้านแสนกล ตำบลแสนรัก อำเภออกหัก จังหวัดเดียวกัน ใช่ครับ ผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละครับ ค่ะ ตายแล้ว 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 ตายแล้ว
โอ้ แขกบ่ได้รับเชิญคือหลายแท้นั่นนะ สองสามคนหน่อยๆ นั่น โอ้ย เพิ่นว่าแต่เขาตายอีหลีเด้เนาะนั่น แสดงได้สมจริงมาก
หมู่ผสม โรงเรียนบ้านนาม่องนาเมือง ขอจบการแสดงลงเพียงเท่านี้ วันทยาหัตถ์ ขอขอบคุณค่ะ
ม่วนอีหลี ม่วนอีหลี ม่วนอีหลี
ขอบคุณค่ะ อ้าว นั่งลงครับ นั่งลงนะครับ อ้าว